น้อยนี่ม่ว่าตัวเป็นตัวผู้ตัวแม่นี่มาให้จับเสียเนาให้จับเสียยังลิ้นนำยังลิ้นนนำหัวหัหัวอย่าสนกันเลย้ยโอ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 ้าโอ้ยโอ้โอ้ยวอ้ยโว้ยโอ้ยโอ้ยอ้าอ้ยโอ้าโอ้ยโอ้ยโ้ย้าโอ้อ้ยอ้ยโอ้ี้ยอ้ยโอ้อ้อย้้ย้้า เป็น resort. รีสอร์ทรีสอร์ทแห่งนี้เพื่อนก็นจะมีคอกสัตว์เนาะมีคอกมา้าคคกควายเนาะโอเคเดี๋ยวเขาจะไปบึงควายน้ำกันเนาะควายสวยงามพี่น้องว่าควายสวยงามนี่มันที่ขคสวยงามสั้นใดเนาะเดี๋ยวเขาไปบึงน้ำกันว่านเป็นยังไงเนาะนี่ทางหลังครับพระเจ้า,าเป็นคอกควายเนาะพี่น้องบรรเทาตอนนี้เฮามาชมฟาร์มควายนะควายสวยงาม กล้วยสวยงามอยู่ที่เชียงใหม่เนาะเห็นฟาร์มกล้วยแห่งหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่เนาะข้วยน้อยคุ้นนี่ดีพี่น้องคุ้นนี่ดีตาแพงกี่ดีพี่น้องโอ้ยอีกเลี้ยงเด้เนาะอ่านี่เนาะตุ๊ดวัดอีกชุดนึงเจ้าซื้อว่าจังไดยฮะเจ้าซื้อว่าจังไดยเจ้ากล้วยน้อยเอ้อตาแพงกี่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบึ้งกันเดี๋ยวตุ๊กพูดตัวแม่ อันนั้นแม่มันเนาะแม่มันตัวนี้น่าจะเป็นหอมันงามบิลลีเนาะพี่น้องงามงามงาม,งามเนาะนี่แต่แพงเนาะมันให้จับสินะมันให้จับอ๋อป็นตัวผู้เนาะพี่น้องเป็นตัวผู้อีออ่อออแต่แพงบลี่ตัวสะอาดเนาะเพิ่นอาบน้ำให้มันเนาะอันนี้น่าจะเป็น

แ่รวยรู้สึกมันที่ชนไยไอ้ขอทายหุมเยขอทายหุมเลยไอ้ไอ้ไอ้แาวู้แพงกหลีแต่แพงีหลี มันน่าจะเป็นคว้ยที่ประเภทไหวไสกำลังนะพี่นออ้องแต่มันเริ่มกลับไปละไอ,อ้เริ่มกลับไปละมีคนลิ้นน้ำมันบอกมันอ้วนเลยนะวาย,ย,ย,ยจากลิ้นนะ้ำพวกากอามาแลนเนนะแลนดอ,อมีหลายตัวเนาะอยู่ในนี้ อีหลายตัวเนาะไอมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยจะมาซนกันได้ไงจะมาซนกันได้เฮ้ยอีวอ้วายวายวายมันเริ่มจะยอกแล้วไอยอกซนจริงเลยว่าเขาตายโอ้มันติดซนขึ้นกันได้เนาะแลนดู๋พื่นละอ่าไอ้

มาละมาละวักวัาวะกวักววาะงานมหลีงานมหลีเนาะมองอยู่กระถาวนนะขักหลาขักหลายวะวนะโอเคเดี๋ยวสิมาหาใหม่เดี๋ยวสิมาหาใหม่มาหาหมอ่า โอเคนะตอนนี้เขาก็ย่างห่อนฮอกคอกม้านาะคอกม้าเลยพี่น้องบ่เป็นโรงงานม้าเลยคอกม้าเนาะบ่เป็นโรงงานม้าอันนั้นเป็นคอกกล้วยอยู่ทางนั้นเนาะคอกกล้วยอ่าอันนี้เป็นคอกม้าพี่น้องบ่เป็นโรงงานม้าเลยอันนี้ม้าสีขาวเลยจะเข้าใจเป็นอย่างอื่นเนาะอ่าโอ้โหนี่มันม้าแบบได้นี่คือคือตูติเตี้ยเนาะน่าจะเป็นประเภทม้า ามาแขะพี่น้องน่าจะเป็นประเภทพวกมาแขนะเนาะในพิ่นกินเฟืองเนาะกินเฟืองโอ้ลักษณะการให้เฟืองก็คือเอาเอา,อาแบบตะนางเนาะทุงแบบตะนางนะแล้วก็เอาเฟืองใส่ทั้งในเนาะมันก็จะแห้งกินเนาะยิบกินโอ้นี่ตุ่มตัวใหญ่ตัวผู้ใหญ่เนาะตัวนี้โอ้สังเกตเนาะโอ้ใหญ่แท้เนาะแต่น่าจะเป็นมาบ้านเฮาเนาะมาพื้นเมืองเด้อพี่น้อง เนแวเขาว่ามาานี่มันกัดนะมานี่นะเป็นเป็นประเภทสัตว์ที่ที่กัดแล้วก็แล้วก็วกเตะได้นะมันมันเตะได้เนะแต่จะเป็นแต่ว่านี่อาจจะหุ้งความเนาะบอทำให้คนหรือนักท่องเที่ยวเนะอ่าฮัลโหลฮายูอายุมะอีเนาะโอ้หน้าตามันเนาะน่าจะขี่ได้ตัวนี้พี่น้อง น่าจะขี่ได้เพราะว่าตัวมันแบบขึ้นเนาะขึ้นแล้วก็แข้งขาเนี่ยถือว่าหญ่เนาะน่าจะแร์หันเนาะแรนหันเนาะซุมนี้น่าจะเป็นลูกมันเนาะเฮลโ o how you โอ้จับได้เนาะอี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 ออนอีอีออนแมนออเอ้ยอย่าอม มาในการ์ดเนาะมาเนี่คือสิ่โอกัดทีเราต้องระมัดระวังเนาะไอ้สุปนี้กัดไนดะ้ซุมนี้ไอ้โอ้ฟิตเตอร์แพงเลยพี่น้องอ่า,าเไไดีนะ๋เลี้ยงไว้ได้จากสี่ห้าตัวเนาะเลี้ยงไว้ขี่ลิ้นเนาะเลี้ยงไว้แยงเนาะเลี้ยงไว้บึงพี่น้องเวลาเฮาเฮ็ดเวียกไม่เมื่อยเนี่ยเฮามาเกลือซัดหรือว่าอยู่กับซัดนี่ก็เอ่อเหตุให้สภาพจิตใจของเขาก็ดีขึ้นเนาะ บางทีเราเห็ดเบียกเมื่อยกับเบียก,กับงานเนาะห้องล้าห้องการพี่น้องพอได้ไมาเห็นซัดนี่ก็ถือว่าดีเด้เนาะได้ผนะ่อนคลายอารมณ์ไปเนาะผ่อนคลายความเครียดไปเนะาะไปรู้ไปรู้เนาะอ,อันนี้มาได้พี่น้องเ้อม,มาเด้อมาสีขาได้นี่มาสีขาเด้อเนาะแต่ว่าอยู่บ้านเราทางประเทศแล้วเนี่ยโอ้มากระไรนะพี่น้องแต่ว่าเป็นมาบุมีขาเนาะนน่นก็ ให้พี่น้องบ้านเฮาช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนาะพวกม้าบบมีขาเนี่ยอันตรายหลายเนาะแต่ว่าม้าอันนี้เป็นม้าสวยงามเป็นม้าที่ขี่ได้แล้วพี่น้องขี่ได้เนาะโอ้พวกใดมีฟาร์มม้าด้ดีได้เนาะมันสามารถเป็นพาหนะลากแก่เนาะสมัยก่อนปู่ย่าตายายเขาก็ใไส้ม้านเนี่ยแหละเนาะลากแก่ขี่เดินทางเนาะเนาะไฮโอเคนะเขาจะไป บึงบึงบ้องไม้โอ้น่าจะเป็นคอกม้าเหือนกันพี่เนานะน่าจะเป็นมาน้อยนะอีกอีกชนิดแบบน้อยลงไปเนาะหรือว่าตัวน้อยตัวแค่บ่เนาะว้ายเริ่มเริ่มคึกคึกคึกขึ้นมาแล้วเนาะเริ่มคึกแล้วเนาะแล้วเนาะเราจะไปต่อเนาะโซนนี้เป็นโซนคอกสัตว์เนาะเนาะที่เป็นบริเวณด้านนอกคอกม้าเนาะคอกม้าคอกควาย สถานที่งามตาหลนองสะอาดสะอ่างพี่น้องนะด้านนั้นมีตัวอูดเดี๋ยวเขาจะไปบึ้งตัวอูดว่าเป็นเนี่ยไหนเนาะอูตัวอูดใหญ่เนาะด้านนี้เป็นตัวอูดใหญ่เนาะทั้งหลังข้าพเจ้าเนาะเป็นตัวอูดเนาะอูดอูดงามหลายเนาะหลังมันก็จะเป็นจุกขึ้นมานะตัวอูดเนาะอันนี้ก็เป็นค้อกวยนะพี่น้องนี่ hello how are you b u ฟ f a l o Yeah, yeah, nice like hey, Buffalo. Buffalo, see you again. See you again, Buffalo. À, chào khuê nó. Hi, hay chạp rồi. Ô, hi, hay chạp rồi. Tạp À, ok, cái lì. Hi. Khi nào họ cho thai hộp cặp khuê này. Hey, chào khuê nó. Hello, how are you? Nì, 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 nì. Ôi, tập hàng cái gì đấy thay hôn luôn đây, thay hôn luôn đây ่าเดี๋ยวสิดทายโหกับเจ้าควายน้อยกันอ่ะเย่เย่ขบวนขบวนเฮ้ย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 ตัวผูดนะแตัวดีนาะควายน้อยเนาะแต่แทงกี่ลีนะแต่แทงกี่ลีเฮ้ยเมย์เอ้ยเมย์ละเมย์ตัวนี้เมย์เนาะลูกเนาะตัวนั้นตัวพ่อมันแหมมี อยู่ครบเลยเนาะพ่อแม่ลูกนะไอ้เอ้ไอ้ไอ้ไอ้เนาะแต่แพงลีแต่แพงกลีนะแต่แพงกลีมันดมข้าพเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาสี่ยอดกันนะยอดกันจากน้อยเนาะปับปับปับยอดกันจากน้อยอ้เดี๋ยวไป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 ยอดกันอยู่นอกไปเดี๋ยวเดี๋ยวทีเอามันไปยอดกันอยู่นอกนะเคคกขวยในนี่มีหลายตัวพอสมควรพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ 56าตัวเด้อพี่น้องอยู่นี่เน,นาะปลาตัวตัวนี้ก็บักใหญ่เลยใหญ่เนาะปลาเขาบักงามๆเลยนะพิ่นน่าจะฝุ่นเขามานะันเนาะให้แบดราบแบดเรียบนะว้าวข้อกระเฮ็ดแบบด้วยเล็กยังดีเลยนะเดี๋ยวได้ขอจับนะโอ้ให้จับเสียหนอพี่น้องจับได้เนาะจับได้ไดหมอน้อยน้อยนี่บวัวเลยหมอน้อยน้อยนี่ กล้วยสวยงามเนาะลักษณะกล้วยสวยงามพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้เขาหักพี่น้องยัยขอจับหน่อยคำหู้อิลีเนาะคำหูนะ้เนาะก็น้อยจับได้เนาะจับได้แต่เขาเพื่อนหกนะักเนาะน่าจะไปคัดกับหรือว่าไปโซนกับผู้ใดผู้หนึ่งมาเนาะเขาหากนะักเนาะโอเคไปกันนเะดี๋ยวพอกันไหมไดี๋พอกันไหมไบายบายบาย